ไปเจอนี่เห็นไหมห่อยาบ้าถูกทิ้งริมถนนสายเอเชีย ตรวจสอบไปเจอยาบ้า
อันนี้คือ
74,000 เม็ดเชื่อว่าไอ้ตอนที่ขับรถหนีเนี่ยก็คงจะโยนทิ้งทำลายหลักฐานนี่แหละ
อันนี้ทุกคนวันนี้เรามารีวิวผลกันนะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขยายผลหาผู้ครอบครองนำตัวมาสอบสวนนะคะ
อันนี้คือผล ล็อกเก็ต
ง่ายเพราะว่าเจอรถอ่ะก็ไปดูแชสซีดูเลขอะไรเรียบร้อยไปหาใครครอบครองรถก็
ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตเฮ้ย
หนีก็หนีไปเดี๋ยวตำรวจเขาก็ไล่ล่า
ผลที่สวยนะทุกคน ซึ่งคุณมีโอกาสได้มาจากการสุ่มนะ
นะ ไปดูนนทบุรี แก๊งทวงหนี้โหดไปทวงแม่ค้าขายข้าวไข่เจียวขาดส่งมา
แบบ 13% อย่างเงี้ย
ตบหน้าเลยเหรอ
โอ้เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยตบป๊อกเลยคุณยายได้รับบาดเจ็บนะคุณยายเนี่ยยืนขายไข่เจียวอยู่ภาพนี้ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะนี่คนร้าย
ผลพระ ราคา5 ล้านบวกนะทุกคน ผมแนะนำว่ามันสุ่มได้ 2รอบแล้วโคตรดีใจเลยแหละ
ลงมาจากรถแล้วนะเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กับอาคารบางใหญ่ซิตี้ตึกบีตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเห็นไหม
ฮะ คนนั้นคน
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
แล้วเข้ามาทำอะไรเนี่ย
ชายฉกรรจ์2 คนลงมาจากรถกระบะแล้วไปหาคุณยายคุณยายเนี่ยอายุ
เอ้สวัสดีเพื่อน เฮ้
75 ปีคุณยายขายไข่เจียวไปทวงเงินคุณยายแล้วโทรศัพท์มือถือเนี่ยตบปั๊บ
ดี สวัสดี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  สวัสดี สวัสดี
เข้าไปที่หน้าของคุณยายอย่างแรงจนหน้าช้ำอะค่ะยังกระชากเสื้อคุณยายให้ล้มลงด้วยก่อนจะเดินกลับขึ้นรถออกไปคุณยายเอาคลิปนี้นะภาพวงจรปิดเนี่ยมาแจ้งความกับตำรวจสภ.
ไม่ยินเลยตรงนั้นน่ะ ลองพูดไปเล่นๆอยู่อะ
บางใหญ่เพื่อให้ดำเนินคดีกับชายทั้งสองคนค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปหาคุณยายคุณยายเล่าให้ฟังบอกอ๋อมันพวกแก๊งทวงเงินกู้
ลง อ้าวเฮ้ยไม่รู้เด็
พยายามจะดึงตัวยายขึ้นรถจะอุ้มขึ้นรถ
นะ
ค่ะ
เทรดนะทุกคน
ยายขัดขืนเพราะกลัวว่าขึ้นรถไปแล้วไม่รู้สุดท้ายเอายายไปยำเละที่ไหน
ไปไหนไง
ก่อนที่พออุ้มยายไม่ได้ก็พังข้าวของที่ร้านจนเละเทะ
เทรดของโมจิทุกคนเทรดด็อก
เสร็จแล้วก็ถมน้ำลายใส่
เซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทย
ขู่ว่า เดี๋ยวถ้ายายมาเปิดร้านอีกก็จะตามมาพังอีกสาเหตุละยายทำไปทำไม
เฮ้
อย่างนี้จะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ยายไปกู้เงินนอกระบบมา 5,000 ตั้งแต่ปีที่แล้ว
มันทุกคนอยากได้ผลไหนคอมเมนต์มานะ
ปีกายไปกู้มา 5,000 ก็กู้มาใช้จ่ายหมุนเวียน
ถ้าคอมเมนต์คุณมาผมขอให้คุณได้ผลที่คุณอยากได้ทุกคน
ตลอดเวลาที่ผ่านมายายส่งดอกให้ วันละ100ยังไม่รวมต้น
อะไรอ๋อ
เคยขอเจรจาแล้วแต่ในทุนบอกถ้ามี 20,000 มาปิดบัญชีได้เลยแต่ยายบอกของมันขายไม่ได้ บางวันเนี่ยค่าดอกยังไม่มีส่งเลยไหนจะต้องมาเลี้ยงดูลูกชายพิการอีกความจริงยายไปเข้าโครงการจะไปเจรจาประนอมหนี้ที่ทางรัฐเขาจัดขึ้นแล้วแต่ก็เห็นเงียบหายไปไม่มีใครเรียก
ที่ผมต้องหาผลพอเท่า
พอส่งมาเนี่ยยายบอกมันส่งเกินเงินต้นไปตั้งเยอะแล้ว พอถึงวันหนึ่งมันไม่ไหวจริงๆยายก็เลยหยุดส่งก็เลยนำมาซึ่งแก๊งทวงหนี้ที่มาทำร้ายร่างกายยายยายบอกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะยายบอกว่ายายเนี่ยต้องเลี้ยงดูลูกชายที่พิการด้วยนะทางตำรวจค่ะพันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกว่าคืบหน้าคดีนี้เรียกประชุมชุดสืบสวนละรู้ตัวคนร้ายแล้วเพราะตำรวจมีข้อมูลคาดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะสั่งการเลยนะให้ชุดสายตรวจไปดูแลความปลอดภัยให้กับคุณยายค่ะ
ไปดูนี่ผลโมจิทุกคน วันนี้ เข้ามาทำอะไรเนี่ย นี่แน่ ใครมีผลประตูบ้างครับ ผมต้องพอไว้แค่นี้ก่อน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวโครงการรัฐที่ช่วยเจรจาอะไรแบบเนี้ย
บ๊ายบาย
ก็จะต้องเร่งรัดก็อาจจะมียังมีตกหล่นอยู่ยังไม่ได้เข้าไป
ใช่